คือค่อยว่ามาอย่างนี้ห้องรถเย็นได้หนาวเด้ลมหนาวแบบพ้นนักอากาศเย็นเลยเฮ้ยได้ดีแล้วสมดี
ว่ามันไม่รักแล้วแล้วตามกูกินน้ำ
แล้วเหรอ
มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีตอนบายบายเที่ยงๆพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สบาทเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเฮ้ยโตดีแล้วบ่ให้เองพริกอันนี้
อืมเอาไม่ๆอีกบ่เฮ้ย
เอซี่เฮงวะ
นะ
เอซี่เฮงก็ว่า ถ้าบ่เอื้อทำน่ะไม่ต้องห่วงหรอก
ไปค่ะ
ไม่แน่นอน
เอาไม่ไหม้นะ
<laughs> อาหารเที่ยงเราก็มีส่ำนี้แหละจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง กินปีกเป็ดเนาะ
ปีกเป็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ
ไม่กินยากก็จะได้
ว่าสิกินหมูกระแทะเพราะว่าบ่มีกระแทะ
อย่างนี้นะ
ฮะ
บ่มีกระทะ
บ่มีกระทะ
อือ
สิบ่ได้ซื้อกระทะอีกบ่เฮ้ย
อืมหากอยู่เรือนพู้นก็มีอยู่หากบ่ได้ถือมาแหล้วเฮ้ย
อ้าวก็แดดอยู่ด้วยเนาะอืม
เออก็อยากยืนตากแดดก็ยืนโลดเด้อ
จับแจ้ผ่า
เออจันเจียวถ่าย
เออ จ้ำแจ่วท่าจ้า
จับแจ้ประกอบผ่าครับ
อืมทุจ้า
ชุดจ้า
กินข้าว
ว่าวกันไปหายายกระแดงมาล้มตายแต่พี่น้องนี่กระทู้
บายดีจ้า
กระบอกป่าบอกคะ
เสียงเสียงถอดอิหยังจวดๆอยู่
นางโอ
อืม
เออ
จ้ำแจ่วมะกอก
น้องโอทางนั้น
ผัวไปไสเอ้ยอึ้ง
พวกไปพอเห็นมันเลย
เพื่อไปตีไก่
ไปป้าแล้ว
เออข้อยปะ
เพราะว่าหัวตีไก่อะมันมาให้หยัง
อืม
ผมมาหามันแล้ว
อืม ข้อยบ่เอาแล้วบ่
เจ้ากันจะมาเล่นไพ่
อืม
อืม
เล่นนั้นกันเองนี่เป็นยังไง
เออคู่แล้วเด้สิอีก
เฮ้ยกูได้เงินขายคำปากอยู่ได้ร้อยหนึ่งจ่ายไหม
เออ
อืมอ้าวเดี๋ยวเงินทายคำปากอีก
เอาพ่อไม่เท่าพ่อเต่าอุ้ย
เออ
แต่ว่าเบิร์ดทุก
อุ้ยเนาะ
เออ
คนละร้อย
เราเป็นแม่เฒ่าไหน
อืม
ร่างละแม่งมีอยู่ร้อยร้อยสาว
อืม
ถามหัว
อืม
อืม
นั่งนะ
อีกแล้วบ่เฮ้ย
งงอยู่มันอยาก
อีกแล้วบ่เฮ้ย
โอ้น้ำมา
มันดีแบบพูดหน่อยอยู่ว่า อ๋อหาใหม่
อืม
ไม้ถามหัว
องนะ
เบิ่งใหม่อีเอื้ออีเอื้องใหม่ซะแล้วเฮ้ย
มันบ่ใหม่ดอกเฮ้ยไฟมันถึงต่ำ
อืม
อันนี้บ่มึงเห็นทาง
อยู่ เอา
ส่ำเนี้ยล่ะจ้า แนวกินกะ
ขี่รถไป
บ่
เป็นยังขี่รถ
ฮะ
เอ้า
ชุกแล้วพอแล้ว
มันจะบริญญาจอดชื่อเหรอพวกเดียว
อันนี้ติ
เออ
กับมาเลยสิกินเบิดบ่
อันนี้ติอ่ะนี่น่ะ
เออ
ไป
ชุบอ่ะ
เออ พอแล้วบ่เอาซุกหลาย
ทางเป่า
ชุกหลายเป็นไผแม่พยาธิได
บอข่อยเบิ่งมาให้แล้วมืออื่น
คือว่า
กินแบบสุกๆดิบๆ
ไข่
โอ้
อืม
อ่ะให้เขาอยากไปอะไรคนก็จะมาบอกคอยผู้จอดอยู่นี่มึง
ยดำแต่ใด แห้งกำดำตื้มแล้วพี่น้องมื้อนี้
เด้อ
กับบริเวณคนน้ำก้น
ทั้งแหล่ทั้งดำ
ว่ากันมันว่ากันสิลงบ้านขึ้นบ้านนั่นน่ะหลังปีใหม่นะตกลงกัน
แล้วแต่
พอดีมันจังพอดีแล้วงานลานเลยเด้
จัวจะจัวจะบ่
อืมมันครับ
เบิ่งเขาก่อนไปเด้อ
คุณเดือนสองคือเก่าบ่
หืม
มาพี่น้องมาหากินข้าวกินน้ำได้บัดนี้
ของเราต้องสากล
ส่งสากล
อืมต้องสากลตัวเดือนกุมภาพันธ์เรื่องกุมภาพันธ์ยันเชื่อว่ามันทางไป
อืม
เออฟังเบิ่ง
อ่าเบียนกกเสาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เขาจะขึ้นแบบช่วงนี้นะผัดช่วงผัดหน้าผัด คุณมันคุณมันตุยตุย
อืม
เฮ้ยครับไปปีแรกอยู่นะตัววัน
สองบอก
เดือนหนึ่งเดือนสองนี่แหละ
เดือนปีใหม่ก็เอา
มาเอ้ยตังพี่วะ
อืม
เท้า
คนนี้พันจดแจ้งแจ้งกันยังนั่งอยู่กับพันใช่ป่ะ
อืม อะไรนะ
ว้าว ว้าวเป็นแต่ยา
อืม
คอยว่าจะอ่านแบบผมเห็นเขาไล่ซุ่มๆก็มาบอกให้เขาหยุด
ไล่
ก็ว่าอยากแต่เขาสั่นมักเพิ่น
บอกกัน
เห็นนะเห็นคักนี่
นั่นแหละ
คันบอกว่านุ่งคือข่อยกันยังว่าได้นี่เพิ่นว่าว่านุ่งคือข่อยเพราะว่า
นี่น่าได้ หรือว่าเห็นระยะไก่
กะไก่เติบอยู่เด็ดกะเห็นเงืองไพ่บัดเพิ่นเขาบ่เห็น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
บอกเพิ่งทำอะไร
จ้ามาเด้อพี่น้องข่าวเด้อจ้า
เอาเล่าสิ
เป็ด
เป็นประเด็นคือเมื่อคืนนี้พี่น้องอ้าวลืมติข่าวเอาจะกินนั่นแน่เฮ้ย
กินข้าวเย็นเนี่ยมันหมดก่อนนี่
ไปเยืองนกเมื่อคืนนี
ต้อบเรื่องจังน้อยอยากเป็นยิ่งนกตอบเรื่อง
อืมไปเยืองนกแค่ต่อเพื่องอะไรพี่น้องเอ้ยและเห็นคน อืมนุ่งแบบเจ๊ตุ๋ยดีแล้ว แต่ว่าบ่แม่นเจ๊ตุ๋ย
เพราะว่าว่าว่าน้ำก้นข่อยเพราะว่า
ของไผเจ๊ตุ๋ยนะอยู่ทางเทิงน้ำก้นเจ๊ตุ๋ยพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็เห็นแต่ว่าข่อยแต่ว่านุ่งกับนุ่งคือข่อยเพราะว่า
บานางเพราะว่าบ่เห็น
ข่อยว่าชุดเจ้าบ่ได้ตายได้บ่ข่อยว่าบ่เพราะว่า
ย่างไปหานางเยืองไผไปหานาง
น้องขอข่อยบ่ได้ให้อยู่เนาะที่บนตามข่อยว่าไปน้ำคนเจ้าไปถือจักข่อยบ่ได้ไป
บ่แม่นเจ้าแปลงร่างมันจะมีสองร่างบ่จัก
ว่าแม่นจะ เออสองล่างบ่
ร่างหนึ่งก็ร่างอีอึ่งร่างหนึ่งก็ร่างอาตุย
ข่อยว่าบ่แม่นอีห้าปอบกูจะคอกส่งน้อยบ่ในข้างหน้าบ่มันไก่เท่าไหร่บ่ถึงส่งน้อยไว้นะคะเข้าไปมันเต้น
กับสินเลย
ส่วนนอกซ้ายมาเออ
กินนะเห็นแต่เฮิงกับที่เพิ่นจะเป็นคนกบน่ะส่งน้อยก็เห็นมึงขึ้นนี่
ที่บอกว่าเออสินกรรมสินกรรมนั่งว่ะ
อืม
อืมเอาผู้ชายมาเซิร์งหรือมันมันเมื่อสิ
เราจำเอาเราก็เอา
สิ่งยังดีๆอยู่แหละ
แต่ว่าเพิ่นดีนไผอะไรอีกำมันเต้นเมื่อเที่ยงผู้ชายลงนุ่งสินกำเมื่อบ้านบ่จัง
โอ้โห
มันพูดนี่นะแต่ว่านุ่งคือก่อยงอที่สายไพ่ฮะประจับบ่ถือเพราะว่า
คือว่าคือเปิดร้อนมาจากเห็น
อ๋อ
เออ
เล็กหน่อยก็เห็นบ้าง
เป็นเบอร์สามบ่
เห็นเบิดสี่สี่คน
เอาก่อนเอาไป
ภายใน
เอากับเด็กเฮ้ยเด็กน้อยสามขอยผู้หนึ่งเห็นเบิด
เด็กหน่อยสาม ไว้ละตื่น
เราเป็นแต่ญาติเลยพี่น้อง
เบิดคือเบิด ย่างไปหานางเลย
เอาคอยนะคอยอยู่แคมป์เล่าวคอยจึงไพ่ใส่นกคอยจะไปยิงนกแล้วเขาอ่านในเรื่องลุ่มคอยแล้วเขาอ่านเห็นว่า
คุณตัวบริท่วงก็ค่ะ
คุณทางน้ำก้นของนายอยู่กลางคอยเพิ่นว่า
เพราะว่า เลี้ยงไพ่ไปใช่อยู่แห่งบริเห็นอันคากพอมันไก่เติบ
เห็นเขาข่าวคอยก็จะคอยตายด้วยเนื้อ
มามาไม่ทันเหรอ
คนผ่านน้องก็คือบ่ค่อย
แล้วก็ย่างไปห้านางเลยหลายอืมคืนนี้เลี้ยงไพ่
ข่อยก็บ่ได้แววล้างข่อยจี้ไผ่ใส่กงไม้ข่อยย่างใส่ตานกมันอยู่ในกงไม้นั้นเมื่อทุกคนทราบว่าไผ่ย่างน้ำพุไผ่อยู่จ้าง
โอ้
ตามที่ไก่ไก่
ยังบอนบอนยังบอนบอน
เออบอนไก่ตามผู้ในของงัว
อืมจะมาตีไก่ให้ประจักบอลอยู่
แม่มึงประธานมาคุยมาไต่อีกบ่
เฮ้ยยูเป้
ต้ม จะให้กูดิ้นกูลุกกูเข่าอยู่วันนี้
จะแม่นยังไงกูลูกบ่
ให้ ให้อึ้งขึ้นเด้อ
เฮ้ยคือจังว่ามาห้องทามกูกูกินข้าวพี่
อืม
กูเบื่อเด้
ก็จะกอกก็
อื
นมกูตดกูก็ออกกูตกใจ
ม
ไปสร้างมาแม่
ในใจโทรศัพท์บอกให้มาให้อึ้งแด่
โอ้โห
มาแค่นเขา
เป๋
อืม
มีเงินใช้คำปะที่มาเรียกน้ำสวรรค์นั่นก็
อืม
อ่าเฮ้ยสั่งข้าวปักซอสไปยังมันยังไก่
เนาะ
โอ้
มันดีลากมาส่งบ่เฮ้ย
มันแทนจอมจุกเลยยกโปมาสิแตกนะบางห้าปอกมึงบุรยกโปไปเด้อ
เพื่อเพิ่นจะได้กินเนาะ เพื่อเพิ่นจะได้กิน
อืมอยู่ประสองชั่วโมงผมว่าเผื่อมันมาหอด
โอ้ยแบบจะเอากิโลคาเดียว
บ่ได้บ่ได้อยากสั่งของซอสดอกอยากสั่งในไก่อยากว่าซื่อ
Bluetooth disconnected.
อืม
Wait connecting.
ออกจากยันมามันแจกอืม
อืมเนาะ
อืมเห็นได้อยู่เฮ้ยยกรวดตัวนะ
ก็ได้อยู่
เองก็ลากคอดอยู่
หืม
เล็ก
บริลาโคตร
เล็ก เอาน้ำต้มมาลูกนะ
ปรับปรุง
ตาย
เป็นอะไร
เอาชาเคี่ยวซองเอาเรื่องหนึ่ง
ปรับปรุงร้าน
คลินิกเขานะ
ได้ยินแล้ว
อืมปรับปรุงร้าน
ได้ได้ได้ย่านได้แบบนี้
ชาเคี่ยวซอง
ย่านได้แบบนี้
บ่ฮู้
มันตายอ่ะเฮ้ยเอาเอาชาเคี่ยวมันมีเย็น
บ่เหลือมันบ่
บ่
เอา
เย็นไป
เฮิงดอกมั้ง
ผู้เย็นนะเอาตัวบัวเคี้ยวนั่นคือตายเพราะมันบัวเคี้ยวมันแช่น้ำมันอันนั้นมันแช่
อ่ะ เอาเหรอ
หาต้มกูนี่
ใครสมมุติว่าถ้าสิไปอั่นคันมันรุดมันหยังนี่กับ
นะ จักชูเว่าไปเลยชูเอ็ดแบบแล้วชูไปว่าอยู่กับตารางบ่
ไปสอบได้อยู่
พุดดินทมบ่า
ไว้ชูกันชื่อน้ำแกงมาแทนมาตู้
อืม
อ้าวชูกันชื่อน้ำแกงมาตู้มันมีเด่นทงหนึ่ง
กินเอาเยอะมันไม่เย็น
ชูกามีรูปละสิบบาทหนึ่งพี่แล้วบอตู้มีเสียตู้เย็นจะตายบอตู้เย็นนะเปิดเหล็กชูนบ่จังมีเย็นนะ
เย็นแต่ว่าลง
เอามาเอามาเอาเกี๊ยวซองเอาเรื่องหนึ่งเด้อชื่อน้ำแกงมาแท้พร้อมตรงหนึ่งวัดหน่อยเด้อเล็ก เล็ก เล็ก
ง่ายอยู่
อ่าต้มหัว
อืม
หวานนะ เล็กอยู่บ้านน้อยสวนหมันพี่เด้อคือนี่ก็ว่า
อะไรเนาะ
มันคือโฆษณา
ต้ม
โฆษณาบอ
ครับครับ
คือเรียกว่าตอนแรกตัดเพื่ออยากต้มซุปเสื่องก็อาจจะมีแลบตัวนี้ก็ว่า
แบบนี้มันคือโฆษณา ปกติคือมันจะมีโฆษณา
เอาเดือนนี้เนาะ
บอกแม่เดือนที่แล้วเว้ย
สองเดือนนี้แหละ
มันบ่เคยให้จ้องเดือนเออต้นเดือนแม่งด้วยมันพอกลางกลางเดือนไปแต่มันโอ้ยเมื่อย
เบิร์ดอะไรไม่ไหน
เมื่อยข้างกับต่ำเนี่ย
เล็ก อยู่บ้านน้อยไปได้กล่องยี่พี่บ้านมาส่งที่สวนหมันพี่โอเค อมคุย
โอ้โอเครู้เรื่อง
เมื่อคืนนี่ก็พูดแต่เรื่องมาโอ้ยสุดๆกับว่าจังหวะกูนู้อาว่ะจะให้ให้แตะเตือนมาแต่เสือ
ขัดคงคงจูข้าว
โยอย่าได้เงินกระถอดออกก่อนพักมาส่งหมูจังไปเฮ็ดควักพายหมูบูจากจ้า
มันกำลังเขาได้เขาเก็บมันจะถอดแล้วไหน
ถอดแล้วว่าหาเงินเลย
ฮิตีฮิตีอยู่นี่แหละ
เขาก็ออกล่อๆหนึ่งแม่นบอกคนหนึ่งนะ
อืม
จนพัดก้อนชูข้าว
ก็แต่ยาเขาค่อยย่อยของจาน
แสดงว่าลองมาแล้ว
พอได้ลองน้ำตาลของจกให้อีนาดมแห้ง
โอ้
ตัวเองเขาไม่ลงเอง
แล้วตกกับมันนอน เฮ้ย
มันบ่ทันตื่นผู้เบิดผู้ได้น้อยผู้ได้ใหญ่นะมืดบ้านนี่นะ
เออ
จัก
มันนั่นเดี๋ยวแม่บอกเฮ้ยอีห่าต้มมึง
บอกเคยจกเธอละเธอจ้องเธอเคยจกหลายเธอค่อยว่ามาอย่างนี้ห้องเลย
เออ
พี่โฮ
เย็นเลยหนาวเลยลมหนาวแบบพ้นนักอากาศเย็นเลย
ใช่ดีแล้วสมดี
ว่ามันไม่รักแล้วแล้วตอนกูกินน้ำ
มันสมพอดี มาอย่างนี้ห้องมันจะแบบ
เจอเป็นมาหองอย่างตอนนี้เฮ้ยรู้ไว้ซะ
ข่าวเต็มหน้า
ให้แล้วเนาะแล้วแล้วตอนหมักเตี๋ยวแบบปุ๊บมาเลยเนาะ
โยจังไง
เดี๋ยวยาแล้วบอกโทษนะ
กูง่วงนะพวกนั้น
โอ้ยห้องเลย
อ้าว
โอ้ยตัว
ในสอดเด็ด
ฉันว่าเลยที่ห้องเลย
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยเก่งบัดตอง เมื่อย
เอาอาร์ตก็คอยไปได้เอาใบหัวจักเสื้อได้จังก็ได้ใบหัวจักเสื้อ
กูว่า อดกันกูง่วงแล้วก็บ่ทัน
บอย
เอือ
คอยไปได้ใบเออ
จะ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 มาตีนเนี่ย
ก็จะบ่ปวด
ไอ้ออมพวกกลุ่มนึงเออขอทายไป
เอ้ยเจ้าเหรอวะ
เออเจ้าแล้ว
เอาพวกกลุ่มมาใส่เราพวกกลุ่มมาจากไหน
ปะโกปะโกสุบะเนี่ย
เออพวกกลุ่ม
อ้าก็กินข้าวของมีรถแนวเห็ดกันหัวเมื่อยเลย
พี่ยกสมัครเพชรแล้วนะ
เย็นช่วยหรือเปล่าตัว
เย็นด้วยเลย
น้ำขี้แขวกูมึงเบามึงอย่าหายงามกับกำกับคืนเห็น
หนาวค่ะ
น้ำน้ำ
ว่ากูเป่าน้ำอืม
เฮ้ยนั่นแหละนี่แกมันจะมาห้องตอนนี้
นี่กู กูเป้าออกแล้วอันบักพวนย่างตามรางมึงนั่น
เนาะ
เจอบ่เจอน้ำมนต์
เฮ้ยบ่แม่นบักแต่อีกว่าละนุ่มสินะบ่แม่นอีห้าต้งเขาตายเมื่อวานเนี่ยบ่สาว
เอา
น่ะ
เออ
ก็ขาด
เมื่อนี้นะอือ
เมนไหน
แม่ใครครับไปเยี่ยงไว้นะ
แล้วคือสิมาพี่ไว้แท้
งานเขาขาดกันแล้ว
คนหูจักกับ
อ่ะมันไปกลางคืนมันก็ยังไพ่แต่ว่า
เออว้าวแล้วก็เนาะอันถือแท้งนั่นคือปิดประตูแท้งหาว่าบ่
จักกันเนาะ
อืม
นอนนี่คันมันต้องข้างคนหนึ่งกับปากก็หนึ่งตอน
อืม
แค่นั้นก็คือว่าถือกันเอาไม้อ้อยอยู่ คือสิร้อนบอกผัวนะครับว่า
อืม
เจ้าเว้ากันนะเบิ่งในคลิปก็ได้
กันมาร้อนบ่กล้าเฮ็ดปานนั้นดอกเว้ย
อืม ของอันผู้สิไปซอยกับพังประตูเขาบ่ได้เฮ้ย
อืม
มันเกาะใหญ่ดิ
อืม
คือจังงั้นอย่างนี้มาไปหาคือซี่น้ำกันอยู่นะ
เอ อครับประชาชนสิขาพัดเนาะโอ้ยอุกอ่างเลย
เข้ามาเขาหูจักกับตุ้ย
ก็คือในบ้านนาคูปีก้อนนั่นแหละอะไรสิขานะ
เนาะ
บ่ได้ผิดได้เรียวกัน
บริพิษเร็วกันประมาณค่อนใจกันเลย
อืม ตัวอีกตัวให้ลูกนะเมื่อเมื่อโลดวะไปเที่ยงนาผัดว่าเป็นลูกเมื่อผัดว่า
ค่ะ
อืมเมียนอนอยู่
มีมีกอกซองเลยนี่เนาะ
น้ำกูก็ยังได้ได้จอกนะช้างอยู่ได้เนาะ
อืม
อ่าเขาพัดตายไปเอาไว้ถึงตอนเขากระปุงว่านนี่
อ้าวคือไว้หึงแท้
ตั้งแต่ขันถ้าเขาจะตายบ่ได้ใส่เขาชบบ่กันแบบนั้นเขาแก้
อืม
ตายแบบนี้ไปแล้วแล้ว
ทิมแล้ว
ห่วยเขาคืออันทำ
ลาวเนาะลาวเขา
ว่าแม่นคือทำบ่เขาทำบ่
บ่จักลาวนะเขาเฮ็ดได้นะอันมันกินดับเขาก็ลงไปเฮือนไว้อยู่ตารางเขาบอกไปบ้านเขาบ่ได้เอาไว้เด้อบ่ได้ใส่เขาจบเด้อ
มันจูบ่เฮ้ย
สินดับตายเมืองกลับไปเมืองโลด
ตายที่เก่าจะได้ใส่ศพอยู่ดอก
แบบฝาว
ตายอันนี้คือ
จูดกระจูดฝาว
บ่ได้จุดเด้อ
บ่ได้จุ
เออเจ้าก็ตายโซ่ละจุดตายแล้วโซ่ละจุด
ตายอันนี้มันมันก็จะสาดไปหรอบ่
แต่ เว้าเรื่องอันนะพอเขาดูโอ้เว้าเรื่อง
ก็อะ
เอ่อพระอาจารย์เพิ่นว่าสิมีหยังได้ตายไปแล้วเลยเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดจูดก็จูดสิมาอันนั้น สิมาฟังอยู่หันบ่ได้มีหม้องฟัง ปีประสาทกันน้อยๆปีนั้นมีแต่คนผูกคอตายในบ้านกูนั่น3-4ศพฟังจนบ่มีหม้องสิขุดเพราะประสาทกันน้อยๆ
คือว่าปี
จักอีหยังปีนั้นน่ะจังว่าผูกคอตายกันน่ะเลียนๆๆๆกันน่ะฟัง
คือว่าปีแม่น คือว่าปีแม่สาวไอ้โน่ตายนะลงรัดโทไปทางผู้บอกเลยเกี่ยวไปทางทางบ้านเลยมาออกมาทางบ้านมาบ้านในน้องตู้สิบอก
อื
ทางห้องนะบอก
เว้านำหมู่ก็ได้
ม
ทางห้องน้อยนะ
ทั้งก้นทั้งปากเว้านะจักสิพังทางใดกูก็ได้ อัน ตอนแม่เฒ่าไอ้โน่น่ะบ่แม่นเอาลงผู้บ่เผาน้ำซุมพร
แต่คือว่าปลาเราน้อยทั้งรัดทงลงไปพุ่นว่ะ
หางนา หางนาหม้องอันคือมันพ่อเฒ่าพ่อเนียมพู้ใส่นำกันบ่จักแหละ เราอยากไปอยู่พู้นหม้องปราสาทนี่ฮะปราสาทน้อยไทบ้าน
ง่วงกันเด้อปวดโคนกูตดกูจะกินยาซีเม็ดมันตายแล้ว
คนพุ่นจ่ายก้อน
เออมันบ่ได้แม่นพยาธิพยาธิห่ายังสิตด
มันมาดึงออกเลย
อืมน้องไม่ได้
อันแบบเนี้ย
เอาเข่าอืมอืมอิ่มแล้วกินกับโอกินแล้วก็แต่
เอาอีมันก็ยาวไว้แท้
อิ่มแต่ตอนหัวน่ะก็พอแห้งแหละ
ทำแค่เสร็จ
มันเละแค่มาหุงตอนนี้
แค่บ่ต้องปาดมันตักกินโลดตักกินโลด
มึงมึงจะเอามาบ้านนี่นะ
อืมมันพอกินกับแต่หมูหวานเนาะ
มึงจะ
จะอยากกินหยังได้บ่คือบ่มีตลาดน้อยมา
อืมมื้อนี้บ่มีตลาด
มันล้มบ่
มื้อนี้มันล่มแล้วเขานอน ตุ้มผ้าห่มอยู่เฮือน
สิไปหุบกอดเมียอยู่เฮือนบ่หา
อืม เอาล่ะพี่น้องเอ้ยก็สิว่าลายใหญ่ห้างเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราด้วยนะจ๊ะสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า